สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะสู่ช่วงของเฮียพาจบครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้คำว่าอะไรดีพี่ง่ายแต่ยากไหม
เอาเป็นว่า มันอาจจะเป็นเรื่อง basic ง่ายๆแต่คนสนใจเยอะเกี่ยวกับพวกเบนซ์ แล้วก็เราซึ่งเราก็ไม่ได้เคยทำนะเพราะเราก็ไม่ได้คิดที่ตอนแรกว่าจะทำแต่แบบ
คือมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายคนต้องควรจะทำนะอันนี้ต้องบอกก่อน
เหมือนแฟนๆรายการแบบ อยากเห็น อยากเห็นอยากรู้การล้างแอร์ไม่ถอดตู้เนี่ย ทำยังไง ล้างยังไง ดูยังไง อุปกรณ์มีอะไร
วันนี้คันที่เป็นโมเดลเนี่ยสำหรับรถยุโรปก็คือ Mercedes-Benz
ครับ
W211
ครับ
นะครับหรือว่าเป็น E-Class นั่นแหละ
ครับ
นะครับ คันนี้ตั้งใจว่าจะมาล้างแอร์
ใช่
นะครับโดยพื้นฐานถ้าเป็นรุ่นนี้อ้าว
อืม
ตาคู่อย่างนี้ ต้องถอดคอนโซลยกคอนโซลไหม
ไม่ต้องก็ยังมีอย่างที่บอกครับมี2แบบแบบที่1คือ ล้างแบบถอดตู้แต่ล้างกับแบบถอดตู้เนี่ยต้องรื้อคอนโซลใช้เวลา กับล้างแบบไม่ถอดตู้
อ่าฮะ
ล้างแบบที่ถอดคือสะดวกรวดเร็วใช้เวลาประมาณ45 นาทีถึง1ชั่วโมง
หูเหรอ
ใช่
ขนาดไม่ถอดนะ
ใช่
หูนานว่ะ
บาง เพราะว่าที่นี่จะนาน นะครับที่นี่จะนานแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะรวบรัดเป็นเอาเป็นว่าผมดูจากที่มาแล้วว่าโอ้โหเขารักษารถดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นรถของคุณอาท่านหนึ่งนะ
คุณพ่อ อ่า
ที่หนึ่งคือผมเห็นได้เลยว่าพอเปิดมาเนี่ยในห้องเครื่องเนี่ยไม่มีฝุ่นเลย น้อยมากๆข้อ2แผงแอร์ที่เรามักจะคุยกันตลอดว่าคอยร้อนหมั่นล้างเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน
น้อยมาก อ่า อ่า
เรียบกิ๊บ
รีบถูกต้อง
เนียบมาก
นี่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ผม พูดเสมอฮะว่าวิธีการดูแลรักษารถที่ถูกวิธีเกี่ยวกับระบบแอร์เป็นยังไง
ในคลิปก่อนหน้านี้เรามีล้างด้วยน้ำยาแต่ล้างไม่หมด
ใช่
ก็จะดูแบบเรียกว่ากระดำกระด่างผุๆก่อนๆแต่อันนี้คือล้างแล้วสม่ำเสมอ
เรียบดี ถูกต้องนี่เลยฮะ
โอ้โหนี่คุณอานี่ถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยคุณลูกเขาต้องเนียบมากนะ
เนียบใช่
ไม่รู้คุณลูกของคุณอาเขาเป็นยังไงมั่ง
นะครับ
นะครับนี่ก็จะมีติดตั้งไฟชุดนู้นชุดนี้
ทีนี้
ติดเยอะแยะไปหมด
ใช่ก็เอาเป็นว่าEP นี้จะเป็นการสาธิตให้ดูแต่ผมว่ายังไม่ได้เริ่มนะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วเราไปดูตามกันแต่ผมคิดว่าถ้าเนี้ยบขนาดนี้การส่องเข้าไปผมว่าตู้แอร์ก็น่าจะเนี้ยบด้วย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ใช้คำว่าส่องเนี่ยโดยปกติถ้ามาล้างที่ฟอร์มูล่า
ครับ
เราส่องก่อนเนาะ
ส่องก่อนเช็ค
อ๋อเหรออ๋อ
หนึ่งอันดับเบื้องต้นเช็คน้ำยาก่อน
อ่า
นะครับเช็คน้ำยาก่อนว่าน้ำยาอยู่ในปกติไหม
อ่า
นะครับถ้าน้ำยาพร่องเราจะไม่ล้างโดยเด็ดขาดเราก็จะหารั่วให้ลูกค้าเลยทันที
อ่า อ่า
แล้วก็แจ้งลูกค้าว่ามีรั่วซึมน้ำยาไม่เต็มระบบใช่ครับเช็คน้ำยาเสร็จแล้วนะครับแล้ว
เป็น step ไป อ่า
ไม่รั่วไม่ซึมโอเคนะเราส่องกล้อง
อืม
ส่องกล้องเนี่ยก็มี2แบบส่องมาแล้วนะครับเลอะไหมหรือแค่ฟิลเตอร์อย่างเดียว
อืม
ถ้าส่องเข้าไปแล้วดูแล้วไม่เลอะเราไม่ล้าง
อืมอ
ฟิลเตือร์ดำเราเปลี่ยนฟิลเตอร์
ม อ่า
นอกจากส่องเข้าไปแล้วแล้วโอเคเราเห็นคราบ
โอ้เกิดกลางเลย
เห็นสิ่งสกปรกในระดับหนึ่งที่เราช่างประเมินแล้วว่า
อ่าฮะ อ่า
สามารถล้างได้เราจะล้างให้
อืมอืม อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่มาแบบเป็นเมือกเลยเหมือน EP ก่อนๆที่เราเคยทำให้ดูใช้น้ำหอมเป็นเจลเลย
อ่า อ่า มาเป็นวุ้นๆเลย
มาเป็นวุ้นๆเลยอันนั้นยังไงก็ล้างไม่หมด
อ่านะครับ
นะครับเข้าใจตรงนี้เข้าใจตรงกันเพราะโอเคล้างดีไหมดี
อืมอืม เออ
แต่ต้องดูด้วย
อืม มีปัจจัยหลายอย่างนะแต่อย่างแรกผมจะทวนให้มาถึงปุ๊บต่อเกจก่อนเช็คน้ำยาก่อน
ครับ ใช่
ถ้าน้ำยาพร่องแปลว่ามีรั่ว
ครับ
อันนี้จะยังไม่ล้างเช็ครั่วก่อนแต่ถ้าเกิดมาถึงต่อเกจปุ๊บเช็คน้ำยาไม่มีรั่วเลย
ถูกต้อง ใช่
ก็ล้างกันไปตามระบบ
ถูกต้อง
โดยปกติบางร้านผมเห็นว่าล้างไม่ถอดตู้เขามีการเจาะด้านข้างเพื่อสอด ต้องเจาะไหม
ไม่เจาะ
ที่ฟอร์มูล่าไม่เจาะ
ไม่เจาะ
ใช้ถอดประกอบเอา
มันจริงๆมันมีช่องของมันอยู่แล้วในแต่ละคันมันก็จะมีแค่
อ่า
Vios ปี 2013 เท่านั้นเป็นรถแค่บางรุ่นเท่านั้นที่
อ่า อ่า
ไม่มีช่องให้เราที่สามารถจะส่องกล้องเข้าไปได้เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กัน
อ่าฮะ อ่า
นะครับว่าเราทำไว้คือแค่ส่วนใหญ่มันจะมีช่องให้เราอยู่
ครับผม
แกะออกมาบางส่วนแล้วเราสามารถสอดเข้าไปได้กล้องสามารถเข้าไปดูได้
อืม อ่า
แต่เป็นบางรุ่นที่มันปิดเขาเรียกว่าตู้ปิดปิดทึบเลยอันนั้นเราก็จะยังไงเราก็ไม่เจาะแต่เราจะไม่ล้างให้ลูกค้าเลย
อ่า อ่า
แต่เราจะไม่เจาะเปลือกตู้ลูกค้าโดยเด็ดขาด
อ๋อ ครับผม
นั่นคือสิ่งที่
safe
ระวัง
นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปล้างฮะว่า Mercedes-Benz W211 45 นาทีมีขั้นตอนอย่างไรบ้างยาวๆครับ
โอเค
ไป
ครับ
เรียบร้อยแล้ว จริงๆก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าปัจจัยสำคัญผมสงสัยฮะว่าทำไมเวลาล้างแอร์ที่ฟอร์มูล่าต้องล้างไปส่องกล้องไปตลอดเลยเพื่ออะไรฮะ
ใช่ เพื่อให้เห็นทุกจุด
อ่า
ไม่ใช่แค่เอาไปล้างฉีดฉีดฉีด
ฮะ
เห็นไหมช่างจะทำไปมองกล้องไปด้วยว่าตรงไหนที่มันเป็นคราบ
อ่า
มันดำ
อ่า
มันตรงไหนที่ฉีดเข้าไปฉีดแล้วฉีดไปตรงนั้นน่ะ
อ่า
หมดแล้วหรือยัง
อ่า
การส่องกล้องเข้าไปฉีดน้ำต้องควบคู่กับการดูกล้องเสมอ
คือผมพูดตรงๆเลย
เหมือนทำการผ่าตัดอ่ะ
มันคืองานคุณภาพ
อ่า
ไม่ได้ว่าไปมาถึงหลับหูหลับตามองไม่เห็นกูฉีดเข้าไป
หลับตาฉีด
ต้องฉีดแล้วต้องเห็นผลงานด้วย
ใช่ครับ
ต้องตรวจสอบว่ารูระบายน้ำดีหรือไม่ดีด้วย
ใช่ถูกต้อง
นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วคันนี้สะอาดสะอ้าน
เรียบร้อยละ อ่า
สิ่งหนึ่งที่ชื่นชมฮะกับทางเจ้าของรถเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในส่วนของกรองแอร์ ผมเห็นว่าทางเจ้าของรถเนี่ยเขา มีการ modify
ครับ
พอสมควรเลย modify จนน่าตกใจเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตยกหน่อย นี่ฮะ
เอาฟิลเตอร์บ้านมาปิดทับอีกชั้นหนึ่ง
มีฟิลเตอร์บ้านอยู่อีก2ชั้นด้วย
สองชั้นใช่ไหมอ่า
คือมีฝั่งนี้แล้วมีฝั่งในด้วย
อ่า
อันนี้คือการดูแลขั้นกว่า ของการดูแลรักษารถยนต์เลย
อ่า
นะครับร้ายกาจมากๆต้องชื่นชมจริงนะฮะใครที่เป็นบุตรชายของเขาต้องภูมิใจ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่ามีคุณพ่อที่ถือว่าดูแลรถดีมากๆนะครับคืออันนี้ผมต้องถามก่อนตรวจฟิลเตอร์แล้วก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับใช่
ขั้นตอนในการล้างแบบนี้ใช้เวลาประมาณ45นาทีกับราคา
ผม 1 ชั่วโมง850 บาท
810 บาทเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อฟองเมื่อกี้โหออกมาตรงนี้ฟอดฟอดดำๆเลยนะขนาดเราเห็นว่ามันสะอาดอยู่แล้วนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ล้างด้านในด้วย
ใช่
กันอย่างดีไม่ให้เปียกไม่ให้เลอะ
ใช่
850 บาท
ใช่
ทุกคันเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
เท่ากัน
แต่ส่วนฟิลเตอร์จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ดูว่าช่างถอดออกมาแล้วฟิลเตอร์ก็ราคาก็ลดหลั่นกันไปแล้วแต่รุ่น
ในแง่ของการล้างแอร์เป็น one price service ราคาเดียว
ใช่ครับ
ล้างนอกล้างใน
ใช่
เอาให้หมดจดดูกล้องลูกค้าสามารถจะมอนิเตอร์ไปพร้อมๆกันได้
ได้เลย
นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าอยากจะมาล้างแอร์ต้องจองคิวไหมครับคุณเนมครับผม
คือช่วงนี้ต้องจองอ่ะ
ไอ้อีกแล้ว ยังไงอ่ะ
ช่วงที่ทำถ่ายทำอยู่วันนี้ต้องจองจะ
โอ้วันนี้ตุงไปหมด
คือยังไง ยังไงโทรมาดีกว่า
นะครับเบอร์ฮะ
นะครับ 061-554-1987
นะครับนี่เป็นเบอร์ที่ถือว่าจะทำให้แอร์รถของคุณเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาวะสมบูรณ์ขับแล้วเหงื่อไม่แตกซิก
อ่า ใช่ครับ
หลังไม่เปียกไม่ชื้น
ใช่ครับ
แอร์สดชื่น
ใช่ครับ
ฝากไว้ครับกับการล้างแอร์นี่คือ Mercedes-Benz W211 E-Class นะฮะวันนี้เราสองคนลาแล้วแต่สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องราวของสายพาน
ครับ
ที่จะใส่ในรถ Mercedes-Benz Van ที่ถือว่าเป็นแนวหน้าของย่านพระราม 9
ใช่รถอะไรไม่รู้มีสายพาน3เส้น
โอ้ลุงลังมากอย่าลืมติดตามนะวันนี้เราสองคนลาแล้วนะครับ
<laughs> โอเค ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ